ระวังลงสนเด้อเจ้าของ น้องเสือไว้ระวังลงสนเด้อน้องสาวประทาย ระวังลงสนระวังลงสน แซ่บพี่ดอก ขาดว่าใดก็เป็นตำบักหุ่งนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยอยู่ไสก็ได้ ขาดว่าใดก็เป็นตำบักหุ่ง อืมมาเด้อมาเด้อบัดนี้มาลงมือเลย มีข้าวปุ้นเด้อพี่น้องข้าวปุ้น ต้มมื้อวานนี่ ใส่มือเลยพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาโซยข้าวปุ้นกับตำบักหุ่งนำกันพี่น้อง อืม แซ่บอยู่ อยู่ปุ่นมีแต่คนเว้าเก่งๆอยู่นำกันเนาะว่าซั่น เว้าเก่งอยู่ติเสือ อยู่ทางใดอยู่บ้านใด บ้านพี่นัท เดี๋ยวเอาหูหมูกัน เพื่อนใส่ไฟกันพี่น้องมันหนาว กินกับตำบักหุ่งเข้ากันดีเด้อนี่ มาเด้อเอากล้องเขามาคน เอากล้องเขามากินน้ำกัน เพีย หัวหมู ข่อยบ่ได้เฮ็ดเองดอกข่อยไปซื้อ ซื้อจากร้านอาหารมื้อนี้เขาเจ้าขาหมูพี่น้อง ร้านอาหารเขาก็สิขายหัวหมู คนก็สิกิน กับพริกไทยกับเกลือกินกับขนมปังแหม อันบ้านเฮาก็กินกับข้าวเนาะ แซ่บอยู่ มาเด้อมาเด้อมันมาลงมือเลยพี่น้องบัดนี้ ข่อยก็มีหูหมู <laughs> ข่อยมักหูหมูว่าซั่น แซ่บอยู่เด้ เขาเจ้าไก่หัวใจมาอยู่ดิหัวใจ อืม แซ่บๆกับพี่นัทมาเด้อเสือกินเพื่อ อืม แซ่บพี่หลี ของมักเนาะ <laughs> ขาดเผ็ดเพราะว่าถอย ขันเผ็ดก็นี่มันสิจ้าก็นี่อยู่พี่น้อง กินเพื่อได้น้องมาดามแล้วล่ะ เอาหูมากินกับตำหู เจ้าเฮ็ดละตีเป็น เปรี้ยวสุกร ใส่กรอกสุกรเจ้าเฮ็ดละตีกับเปรี้ยวโค <laughs> นี่ อืม อืม สมมุติเอาว่าเป็นทุนพี่น้อง ต้นพระขึ้นสายเนี่ยต้นใหญ่กระดอกกระเดะ ขอบคุณหัวใจกับก่อนหัวใจปูมาแล้วล่ะ กินเพื่อเด้ออื่นน้ำลายน้ำเด้อ ต้องพักขาวคนนี้พี่น้องปันคอยลวกไว้ แซ่บอยู่ กินผู้เดียวก็แซ่บผู้เดียว กินอ่างกัน พักขา พักเว่ามวนพี่น้อง แต่อย่าไปเว้าไกลคน <laughs> ครับ กินเพื่อเสือมาละ อืม เพื่อทุกคน เอาเปรี้ยวโค้มากินกันไหมล่ะ เปรี้ยวโค้กับเปรี้ยวสุกรน่ะ อืม คำหน่อยหลายมันบ่แซ่บเนาะ อืม